สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำสีใหม่นะครับผม จริงๆก็ไม่ได้ใหม่มากนะครับ เป็นสีที่ใช้อยู่ใน วงการสเกลมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม ทีนี้ทางผู้ผลิตได้ผลิตสีพิเศษออกมานะครับ เป็นสีในซีรีส์ของเอวานเกเลียนนะครับ ซึ่งสีหลักๆจะเป็นธีมหลักของสีนั้นๆ เช่น เอวา01เนี่ยก็จะเป็นโทนสีม่วงอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นสีที่เป็น fluorescent green นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นของ เอวาน00 ครับ โทนเหลือง แล้วก็ 02 ก็จะเป็นโทนแดงครับ นี่เป็นโทนหลักของตัวเอวานเลยนะครับ และก็จะประกอบไปด้วยสีอื่นๆที่อยู่ในตัวของเอวานเกเลียนเองนะครับผม ซึ่งก็ได้แก่สี เทานะครับ สีเทาแล้ว ก็สีเทาเข้มนะครับ grey แล้วก็ dark grey นี่นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีสีที่อยู่ในตัวโมเดล เพิ่มก็คือเป็นสี brown อย่างนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นปรากฏอยู่ที่ตามบริเวณต่างๆนะครับ เช่น ฝ่าเท้าเป็นต้นนะครับ แล้วก็มีสีหลักๆเลยก็นี่ครับ มีดำกับขาวอีกนะครับ ทีนี้ เราจะมาลองดูกันว่าตัวสีคุณสมบัติเป็นยังไง แล้วพ่นออกมาเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับแอดมินขออนุญาตพ่นทดสอบ จากสี ของ เอวาน01 ก่อนนะครับผมซึ่งเป็นตัวยอดฮิตแล้ว ก็โทนสีก็ดูสวยงามมากนะครับ นี่ครับเป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงสีแรกนะครับ จาก1ใน2โทนนะครับ เปิดออกมานะครับบรรจุภัณฑ์ก็จะเป็นฝาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ลองดูซิว่าเนื้อสีมันจะ เป็นยังไงนะครับ ก็นี่ครับ ก็ค่อนข้างข้นทีเดียวนะครับ ลองเทลงมาความหนืดสูงครับ อย่างนี้ต้องมีการผสมทินเนอร์ด้วยครับ เราก็จะใช้ทินเนอร์แลกเกอร์ในการผสมนะครับ ซึ่งทินเนอร์แลกเกอร์เนี่ยแอดมินขออนุญาตใช้เป็นทินเนอร์ของไกอาแล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นทินเนอร์ที่เราใช้ในการพ่นสีสูตรแลกเกอร์ประจำอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ทินเนอร์ของไกอานะครับ ทีนี้ดูแล้วส่วนผสมเนี่ยก็ประมาณ1:1นะครับ1:1ก็จะมีการใส่ทินเนอร์ลงไปนะครับ ขออนุญาตใส่ทินเนอร์แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ คนดูนะครับ อ๋อความเหลวใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะลองพ่นดูเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาลองพ่นกันดูนี่นะครับ สี ใช้ได้แล้วนะครับ ลองกลั้วดู นี่ เนื้อสีถือว่าดีทีเดียวครับผม พ่นเต็มง่ายนะครับ ครับ ทีนี้เรามาลองไล่ดูทีละสีกันนะครับ พอมันเริ่มแห้งนะครับ จากความที่มันเงาๆก็จะเริ่ม เงาน้อยลงนะครับ โทนม่วงนะครับ ที่แอดมินไล่พ่นไปเมื่อกี้เลยนะครับ โทนเทาอ่อนเทาเข้มนะครับ แล้วก็ สีน้ำตาลออกแดงนะครับ แล้วก็นี่ดำแล้วก็ขาวครับ นี่เป็นโทนสีหลักๆนะครับ ที่เราจะ ใช้กับ เอวานเกเลียนนะครับผมทั้ง3ตัว